สวัสดีค่ะ Strong Family นะคะ ไอเทมเด็ดยุค New Normal อันนี้นะคะ ก็คือ MaskShield+ จากแบรนด์ Tigerplast แบรนด์เดียวกับที่ผลิตพลาสเตอร์ปิดแผลมาอย่างยาวนานที่เรารู้จักกันดีนั่นแหละค่ะ แต่ความพิเศษของเขานะคะ ก็คือวิจัยร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ เป็นเจ้าเดียวในท้องตลาดตอนนี้นะคะ ที่มีนวัตกรรมสุดเจ๋งแบบนี้นะคะ สเปรย์นี้นะคะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกรองหน้ากากผ้านะคะ นอกจากนั้นยังลดปริมาณการใช้หน้ากากแบบใช้แล้วทิ้งด้วยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ฉีดลงไปในหน้ากากผ้าของเรานะคะ แล้วก็รอให้มันแห้ง แต่ถ้าใครอยากที่จะย่นระยะเวลานะคะ ก็เพียงแค่ใช้ไดร์เป่าผมเป่านะคะ แค่นี้นะคะก็ใช้ครั้งต่อไปได้อย่างมั่นใจแล้วค่ะ
A few moments later.
1 ขวดนะคะ 100 มิลลิลิตร สามารถฉีดได้ 40 ครั้งนะคะ แล้วแต่นะคะว่าเราจะฉีดมากฉีดน้อยนะคะ ใครที่สนใจนะคะก็สามารถซื้อได้ที่ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้ของ Tigerplast นะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อไปเลยนะคะ แนะนำจากใจเลยค่ะ เพราะว่ามันทำให้ง่ายแล้วก็ชีวิตสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แถมเราก็อุ่นใจด้วยค่ะ อันนี้มันแห้งแล้วนะคะ ที่เอาไปตากเมื่อกี้นะคะ ลองเอามาทดลองใส่นะคะ กลิ่นไม่ฉุนด้วยค่ะ แนะนำเลยค่ะ